สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ครั้งก่อนรายการเรียลิตี้โชว์ เธอได้ของบางอย่างที่น่าสนใจ ควรจะถึงเวลาที่จะประกาศพวกมันได้แล้วล่ะ ไม่คิดเลยว่าจูยุนอี้จะเป็นคนแบบนี้ ว่าไหมพวกแก ตอนนั้นฉันดูรายการฉันก็รู้สึกว่าเธอทำตัวผิดปกติ ที่ไหนได้เธออยากจะให้เซี่ยหรันตายนี่เอง พวกเธอกำลังพูดว่าอะไรนะ ในเน็ตมีคลิป นี่เป็นหลักฐานที่แน่ชัด เอ๊ะ อ่า มีอีกตั้งเยอะฉันดูไม่ไหวแล้ว ที่ไหนได้จูยุนอี้ทำเรื่องเร็วๆตั้งมากมาย จูยุนอี้นี่แสดงละครเก่งจริงๆ อย่าบอกนะว่าถึงตอนนี้เธอก็ยังจะเชื่อยัยนั่นอีกอะ ไม่ ฉันโดนเธอหลอก ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปฉันจะออกจากรายการเป็นแฟนคลับของยินนั่น ตอนเนี้ยที่เป็นวัยรุ่นใครก็เคยชื่นชอบคนเลวๆกันทั้งนั้น ฉันก็เดินต้มจนเปื่อยเหมือนกันไม่ใช่หรือไง เฮ้ยใช่แล้ว พวกเธอสองคนมองคนไม่ออกจริงๆ เป็นแฟนคลับเซี่ยหรันกับฉันดีกว่าเยอะเลย แฟนคลับเซี่ยหรันภาพลักษณ์ของไอดอลอย่างเธอไม่มีทางผิดหวังแน่นอนเลย โชคดีที่ยกเลิกสัญญากับโจยุนอี้แล้ว ไม่อย่างนั้นกองถ่ายของพวกเราก็คงจะมีศิลปินแย่ๆคนหนึ่งส่งผลต่อภาพยนตร์ทั้งเรื่อง เมื่อก่อนพวกเราคิดว่าผู้กำกับเหลยคุณเข้มงวดมาก ตอนนี้ฉันว่าเข้มงวดก็ดีเหมือนกันค่ะ โจยุนอี้ทำตามความต้องการของคุณไม่ได้ ก็เลยอยากจะยกเลิกสัญญาไปเอง ช่วยกองถ่ายเอาไว้ แต่ว่าโจยุนอี้ถ่ายไปตั้งหลายฉากแล้ว ตอนนี้ต้องเริ่มถ่ายใหม่จากคนมาแทนเธอได้เหรอคะ เออฉันจะไปหานักแสดงที่เคยทำสัญญามาช่วยก่อนแล้วกัน ดาราเบอร์สองคนนี้เธอน่าจะมาแทนได้